คุณพ่อบ้านคนไหนที่กำลังมองหาเลื่อยจิ๊กซอว์ไว้ใช้งานประจำบ้านสักตัวหนึ่งสำหรับงานซ่อมแซม ต่อเติม ดี ไอ วาย โดยเฉพาะงานไม้ งานเฟอร์นิเจอร์ หรือการทำตู้ลำโพง วันนี้พ่อบ้านงานช่างมีเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายไร้แปรงถ่านจากทาง OSUKA มาแนะนำครับ จะมีสเปคและฟังก์ชันการใช้งานอะไรมาให้บ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Husband Studio สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ครับก็กลับมาพบกันในช่วงของพ่อบ้านงานช่างนะครับ วันนี้ก็มีเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับไร้สายไร้แปรงถ่านนะครับ จากทาง OSUKA มาแนะนำกันนะครับ ก็จะเป็นรุ่น OCJS นะครับ แปดหกหก ขีด N นะครับ ขีด N ก็คือเป็น ตัวเปล่านะครับไม่มีแบตไม่มีอุปกรณ์เสริมใดๆมานะครับก็เป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวแรกนะครับจากทางค่าย OSUKA นะครับอ่ะมาดูรายละเอียดที่ตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องก็เป็นกล่องกระดาษมาแบบนี้นะครับ ที่ตัวกล่องนะครับก็บอกว่าตัดแม่นยำนะครับ รูปทรง T-Model นะครับ แรงตัดสูงมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน เห็นรอยตัดชัดนะครับ มีไฟ แอล อี ดี และสามารถเป่าฝุ่นได้นะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับสามารถตัดได้ทั้งบนและล่างนะครับ ด้านหลังตัวกล่องนะครับ ตัดได้แม่นยำทุกองศานะ ด้ามจับ T-Model นะครับ จับได้ถนัดมือ ตัดได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แรงตัดสูงนะครับ ด้วยมอเตอร์ บัสเลตนะครับไร้แปรงถ่านนะ ตัดได้ทั้ง ไม้อลูมิเนียมแล้วก็เหล็กนะครับ มองเห็นรอยตัดชัดเจนแม้ในที่มืดนะครับ มีไฟ แอล อี ดี กาดบางใบแบบใสนะครับ แล้วก็มีระบบเป่าฝุ่นนะ ให้เห็นเส้นตัดได้ชัดเจนนะครับ ในส่วนของสเปคนะครับที่แจ้งมาหลังกล่องนะนะครับชนิดมอเตอร์นะครับเป็นแบบไร้แปรงถ่านนะหรือว่าเป็นมอเตอร์ brusless นั่นเองนะครับความเร็วรอบนะครับจะอยู่ที่ แปดร้อย ถึง สามพันแปดร้อย เอส พี เอ็ม นะครับระยะชักนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับความสามารถในการตัดนะตัดไม้นะครับที่ความหนาได้ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับอลูมิเนียมนะครับหนา ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับและก็เหล็กนะครับสามารถตัดได้ที่แปดมิลลิเมตรนะครับระยะใบที่ปรับได้นะครับสามารถปรับได้สามระดับนะครับแล้วก็ตัวฐานนะครับปรับได้นะที่ สี่สิบห้า องศานะครับปรับความเร็วได้ทั้งหมด เจ็ด ระดับนะครับ แรงดันไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะครับน้ำหนักตัวเปล่านะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้นะครับแนะนำเป็นขนาด สี่ แอมป์ขึ้นไปนะครับ สี่ แอมป์ ห้า แอมป์ แล้วก็ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดอุปกรณ์ข้างในนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ เปิดมานะครับก็จะเจอในส่วนของ คู่มือและใบรับประกันนะครับ ซื้อสินค้ามาทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับลงทะเบียนรับประกัน หก เดือนนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปกรอกข้อมูลได้เลยนะตามขั้นตอนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของคู่มือสินค้านะครับอ่าก็จะมีคู่มือมาให้แบบนี้นะครับก็อย่าลืมเปิดอ่านกันก่อนนะครับในส่วนของคู่มือเดี๋ยวผมขอเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ใครจะดูตรงจุดไหนก็แคปภาพหรือว่าหยุดภาพไปได้นะครับ อ่า อ่าก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องนะครับอ่าแล้วก็จะมี ใบมาให้สองใบนะครับตัวนี้จะเป็นใบหยาบนะครับใบหยาบก็จะเป็น ใบตัดไม้นะครับแล้วก็ใบละเอียดใบทีแบบนี้นะครับจะเป็นใบตัดโลหะนะพวกตัดเหล็กตัดอลูมิเนียมนะครับ อ่า แล้วก็จะมีตัวนี้น่าจะเป็นท่อสำหรับต่อกับเครื่องดูดฝุ่นนะครับอ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไกด์นำตัดนะครับจะมีไกด์นำตัดมาให้นะครับอ่าหมดแล้วครับอุปกรณ์ในกล่องนะ มาเริ่มจากตัวเครื่องกันก่อนนะครับตัวเครื่องก็ เหมือนเดิมนะครับดีไซน์นะจะมาในลักษณะของโทน สีเทานะสีดำแล้วก็สีแดงนะครับเขาบอกว่า ดีไซน์ด้ามจับนะเป็นลักษณะของ T-Model นะครับทำให้จับถนัดมือได้ง่ายขึ้นเนาะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ T-Model นะ อ่าแล้วก็สามารถตัดได้ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำท่าทำทางก่อนอ่า ด้านล่าง อันนี้ด้านบนนะครับเนาะ อ่าอ่า อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าแผ่นเพลทนะครับบอกรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นอ่า OSUKA นะครับ O C J S แปดหกหก นะครับ brushless นะจิ๊กซอว์นะครับอ่า อ่าแปดร้อยถึง สามพันแปดร้อย เอส พี เอ็ม นะครับระยะชักนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับสามารถปรับเอียงได้ที่ สี่สิบห้า องศานะครับแล้วก็เป็น serial number ของตัวเครื่องนะครับซึ่งเราจะเอาไปใช้ในการกรอกนะครับลงทะเบียนรับประกันสินค้านะครับซึ่งรับประกันที่ หก เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับมีสัญลักษณ์บอกนะว่าเป็น บี แอล นะครับ บี แอล ก็คือ brushless นะครับก็คือมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านนั่นเองนะครับ อ่ามาดูในส่วนของสวิตช์นะครับสวิตช์จะเป็นแบบนี้นะครับเลื่อนจับแบบนี้เนาะ อ่าถ้าจะล็อกก็ดันให้สุดนะครับ อ่าสวิตช์ก็ใช้งานง่ายดีนะครับแบบนี้นะ นะครับ ต่อไปครับเรามาดูในส่วนของปุ่มปรับระดับกันบ้างนะครับนี่ ก็จะเป็นปุ่มปรับระดับความเร็วรอบนะครับอ่ารอบในการตัดนะครับก็มีทั้งหมด หก ระดับนะครับอ่า ล็อกล็อกเสียงล็อกล็อกแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็มีตัว A ด้วยนะครับตัว A ก็เป็นโหมด auto นะครับอ่าซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้งานกันเนาะในส่วนของอ่าระดับนะครับรอบแต่ละรอบนะครับ แล้วก็มีโหมด auto มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปทดลองใช้งานกัน อ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าปุ่มเตะใบนะครับปรับระดับในการเตะใบนะก็จะมีเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามนะครับอ่าซึ่งอ่าเดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้งานกันนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับก็มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ อ่าซึ่งฝั่งนี้นะครับก็จะมีอ่าปุ่มสวิตช์นะครับมาให้ตัวหนึ่งนะก็จะเป็นสวิตช์สำหรับอ่า เป่าลมออกด้านหน้านะครับอ่าเป่าลมด้านหน้าเพื่อเป่าไล่ฝุ่นนะครับถ้าเราดันมาข้างหน้าจะเป็นการลักษณะของเป่าไล่ฝุ่นนะครับโดยใช้ลมจากมอเตอร์ที่ทำงานนะครับดันฝุ่นออกมานะครับด้านหน้าเนาะก็จะทำให้เรามองเห็น เส้นตัดเส้นนำตัดได้ดียิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะถ้าเราเลื่อนไปข้างหลังนะครับ เลื่อนไปข้างหลังก็จะเป็นลักษณะของ การดูดฝุ่นนะครับเรามีเครื่องดูดฝุ่นก็เอามาสวมได้ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ไปสวมกับ ท่อของเครื่องดูดฝุ่นนะนะครับ แล้วก็มาสวมทับกับตัวนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นคันโยกนะครับสำหรับ ปรับเอียงฐานนะครับเพื่อเอียงใบนะครับในการตัดเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมจะลองโยกให้ดูนะครับตัวนี้ล็อกอยู่นะครับเราต้องโยกมาฝั่งนี้นะครับอพอเราโยกมาฝั่งนี้ นะครับเราก็จะขยับ ดึงถอยหลังมานะครับ ดึงถอยหลังมาแล้วเราก็จะสามารถเอียงได้นะครับเอียงองศาได้ด้านหลังนะครับจะสังเกตว่ามีตัวเลขบอกอยู่นะครับว่ากี่องศานะครับ ด้านในจะเป็นสี่สิบห้าองศานะครับ แล้วก็ถอยหลังมาเข้าล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นยี่สิบห้านะครับแล้วก็เป็นศูนย์นะครับ ดึงมาถอยหลังนะครับก็จะสามารถเอียงได้ทั้งสองฝั่งนะครับแบบนี้เลยนะ อ่า อ่าแบบนี้นะครับ พอเราได้ระดับแล้วนะครับเราก็เลื่อนไปข้างหน้านะครับเพื่อให้มันทำการ ล็อกกับตัวฐานนะครับแล้วก็เราก็โยกคันโยกมาเพื่อล็อกนะครับอ่าเราก็จะได้ลักษณะของการเอียงตัดแบบนี้แล้วนะครับ มาดูที่ตัวฐานตัดกันบ้างนะครับ ตัวฐานตัดตัวนี้นะเป็นอลูมิเนียมนะครับอ่าเขาเป็นอลูมิเนียมมา แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ อ่าแล้วก็ทำการเซาะร่องมานะครับเซาะร่องมาเพื่ออ่าเวลาใช้งานนะครับ จะได้ไม่เกิดสูญญากาศหรือเกิดการดูดนะครับอ่าดูดระหว่างชิ้นงานอย่างเช่นแผ่นไม้นะครับที่มันเรียบมากๆนะครับอ่าก็เขาก็ทำการเซาะร่องมาให้ด้วยนะครับในส่วนนี้ อ่าตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นช่องนะครับสำหรับใส่ไกด์นำตัดนะครับไกด์นำตัดเนาะก็เราสามารถใส่ไกด์นำตัดเข้าไปได้แบบนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ขันล็อกนะครับเมื่อได้ระดับ การตัดที่ต้องการแล้วเราก็สามารถขันล็อกได้เลยนะเป็นลักษณะล็อกจะเป็นสปริงนะครับอ่าเราก็สามารถขันล็อกได้เลยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับจะเป็นน็อตแล้วก็สปริงนะก็ล็อกอยู่แล้วนะครับแบบนี้ก็สามารถนำไปเกาะขอบไม้นะครับแล้วก็เลื่อยตัดได้นะครับตามที่ต้องการได้เลยนะนะครับนี่ก็จะมีเส้น นำตัดเป็นตัวนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นฝาครอบใบนะครับซึ่งฝาครอบใบตัวนี้จะเป็นแบบใสนะครับสามารถยกได้นะครับอ่าแล้วก็อ่าเราจะเห็นว่าด้านล่างนะครับจะมีอ่า เหมือนไฟนะครับนี่จะเป็นหลอดไฟเล็กๆสองหลอดตรงนี้นะครับนี่หนึ่งหลอดนี่สองหลอดนะครับ อ่าก็เอาไว้ส่องสว่างนะครับเวลาเราตัดก็จะเห็นเส้นไกด์นำตัดได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยเนาะ ในการใส่ใบนะครับเราสามารถใส่ใบได้ง่ายๆโดยไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับเพียงแค่ดันล็อกตัวนี้ออกมานะนะครับตัวนี้นะครับแล้วเราก็สามารถใส่ใบเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ปิดล็อกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบใส่ใบกันครับก็เขามีใบมาให้สองใบนะครับเดี๋ยวผมลองวัดดูก่อนเนาะตัวใบตัดเหล็กนะครับเขาให้มานะความยาวนะครับ ผมวัดแค่ ถึงสุดเลยแล้วกันนะจะอยู่ที่สิบเซนนะครับสิบเซนเนาะแต่ตัวใบจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบแปดเซนนะครับประมาณ เจ็ดจุดห้า เนาะ ตัวเลื่อยนะครับตัวฟันเลื่อยนะจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า นะครับ อ่าส่วนใบตัดไม้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองวัดนะความยาวทั้งหมดนะครับของใบตัดไม้จะอยู่ที่ ประมาณ สิบห้าเซนนะครับ จะอยู่ที่สิบห้าเซนนะในส่วนของใบตัดไม้นะครับสิบห้ากว่าๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวใบเลื่อยเองเนี่ยตัวฟันเองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบสองเซนนะครับอ่ะก็ตามนี้เนาะ อ่ะวิธีการใส่นะครับวิธีการใส่ อ่าในส่วนของวิธีการใส่ใบนะครับก็ อ่าดันตัวนี้ออกมานะครับ พอเราดันออกมานะครับก็เอาใบนะครับใส่เข้าไปตามร่องนะแล้วก็ปล่อยนะครับปล่อยมือแล้วก็ ลองดึงเข้าดึงออกนะแน่นแล้วนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนการถอดนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็แค่ ดันออกมานะครับดันตัวนี้ออกมาแล้วก็สามารถถอดออกมาได้เลยตรงๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบใส่กับแบตเตอรี่ขนาด สี่แอมป์กันดูนะครับ ทดสอบชั่งน้ำหนักนะครับเมื่อใส่กับแบตเตอรี่ขนาด สี่แอมป์นะจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะครับหรือ สองกิโลกับอีกหนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ หลังจากที่ใส่แบตแล้วนะครับก็จะมา ทดสอบนะครับเปิดนะในแต่ละระดับนะครับแล้วก็จะให้ดูในส่วนของใบด้วยนะครับว่ามันชักเร็วแค่ไหนนะครับ เริ่มจากระดับที่หนึ่งก่อนครับเบอร์หนึ่งนะนะครับเปิดเลยนะ ต่อไปนะครับเบอร์สองนะครับเรียงไปเรื่อยๆเลยนะ เบอร์สามครับ เบอร์สี่ครับ เบอร์ห้า เบอร์หก แล้วก็ออโต้ครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับอ่า ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของเอ่อการเตะใบนะครับการเตะใบนะนะครับก็จะปรับนะครับศูนย์เนี่ยก็คือจะไม่เตะนะครับจะนิ่งนะแล้วก็เบอร์หนึ่งก็จะเริ่มเตะนะครับเบอร์สองก็เตะแรงขึ้นมาหน่อยเบอร์สามนี่คือเตะแรงสุดนะครับเตะใบแรงสุดอ่ะให้ดูนะครับในส่วนของตรงนี้นะนะครับลูกเตะนะครับลูกกลิ้งตรงนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเจนหน่อยนะครับ อ่ะทดสอบเลยนะ เปิดแค่เบอร์หนึ่งพอนะครับเพื่อจะได้เห็นชัดเจนนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ขยับไปเบอร์หนึ่งนะครับ ดูลูกกลิ้งนะครับ อ่าก็ยังไม่ค่อยเตะเท่าไหร่นะครับเบอร์สองนะ อ่านะครับเห็นไหมครับเริ่มเตะเยอะขึ้นมาหน่อยเบอร์สามคือเตะแรงสุดนะครับ อ่าชัดไหมครับแบบนี้ นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเตะใบก็สำหรับการเตะใบนะก็ถ้าเป็นเบอร์ศูนย์นะครับก็จะใช้กับพวกไม้เนื้อแข็งนะหรือการตัดโลหะนะครับ สำหรับการตัดโลหะนะครับเราก็จะใช้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับแบบนี้นะครับอ่าหรือว่าถ้าเป็นการตัดไม้เนื้อแข็งนะครับอ่าหรือต้องการความเรียบเนียนของการตัดนะครับเราก็จะใช้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับส่วนถ้าต้องการให้ตัดได้เร็วขึ้นนะครับก็จะปรับนะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สามนี่คือจะเร็วเยอะสุดนะก็อาจจะเหมาะกับพวกไม้เนื้ออ่อนด้วยนะครับอ่าแต่ว่า พอมันตัดเร็วเนี่ยนะครับตัวตัว ความเรียบในการตัดก็จะลดน้อยลงนะครับอันนี้ก็ต้องเลือกเอาเนาะ อ่าเดี๋ยวให้ดูในส่วนของไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่ ทุกครั้งนะครับในการถอดเปลี่ยนใบนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่หรือเปลี่ยนใบนะครับหรือถอดใบเก็บนะครับอย่าลืมนะครับถอดแบตเตอรี่ออกทุกครั้งนะครับ แล้วเราก็ทำการ ปลดนะครับแล้วก็ดึงออก แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปทดลองใช้งานกันเลยครับ มาทดสอบกับแบตขนาด สี่แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการตั้งไว้ที่เบอร์ศูนย์นะครับแล้วก็ในส่วนของระดับนะครับจะทดสอบตั้งแต่ระดับหนึ่งระดับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วก็โหมดออโต้นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของอ่าโหมดเป่าฝุ่นนะครับจะยังไม่ใช้โหมดเป่าฝุ่นนะนะครับ อ่าเป็นแบบศูนย์องศาไปก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นเบอร์สองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเบอร์สองนะ ต่อไปนะครับเป็นเบอร์สามนะครับ เบอร์สามก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเบอร์ห้านะครับระดับที่ห้านะ เบอร์ห้านะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเบอร์หกนะครับ ประมาณนี้นะครับเบอร์หก ต่อไปก็จะทดสอบโหมดออโต้นะครับ โหมดออโต้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตดูนะโหมดออโต้นะครับในช่วงแรก รอบมันจะค่อนข้างเบานะครับพออมีแรงต้านนะครับสักพักหนึ่งนะก็จะปรับเป็นความเร็วที่สูงขึ้นนะครับอันนี้คือการทำงานของโหมดออโต้นะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับจะทดสอบตัด จากด้านล่างนะครับคืออ่าในส่วนของด้ามจับ T-Model นะเขาบอกว่าออกแบบมาให้ตัดนะครับได้ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับยังเป็นโหมด auto อยู่นะแล้วก็ไม่ได้ตั้งเตะใบนะครับยังเป็นระดับศูนย์อยู่นะครับ อ่าในช่วงแรกๆก็จะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม้มันยื่นออกมาเยอะเนาะการยึดจับก็ยังไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะเพราะผมใช้แคมล็อกแค่ตัวเดียวนะครับ อ่าก็ ตัดง่ายนะครับทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับจะมาทดสอบกับ ไม้ที่มีความหนาขึ้นมาอีกนะครับ อ่าไม้ตัวนี้ก็จะแข็งขึ้นมาหน่อยนะอันนี้เป็นไม้อ่าที่ผมไว้ทดสอบยิงน็อตยิงอะไรนะครับเพราะว่าเนื้อจะค่อนข้างแข็งฟังเสียงนะครับ อ่าก็ ตัดได้สบายๆนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับจะทดสอบนะ นะครับโดยการใส่ไกด์นำตัดนะครับผมปรับไว้ที่ประมาณสิบสี่เซนนะครับอ่าแล้วก็ยังเป็นโหมด auto เหมือนเดิมนะครับโหมดเตะใบก็ยังเป็นคงเบอร์ศูนย์เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ปรับการเตะใบนะครับกับไม้อัดเก่านะที่มีอยู่นะครับ ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะเอามาทดสอบตัดเล่นนะครับ ต่อไปนะครับจะมาทดสอบนะฮะโหมดเตะใบนะครับในแต่ละเบอร์กันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากเบอร์ศูนย์ก่อนนะครับ โดยที่จะทำการปรับนะครับความเร็วอยู่ที่ระดับสี่พอนะครับ ผมจะเริ่มที่ระดับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เรียงไปเรื่อยๆนะครับให้ดูการทำงานของโหมดเตะใบช้าเร็วยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ ระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่สองนะครับ สุดท้ายครับระดับที่สามนะครับ อ่าทีนี้มาดู แผลนะครับหรือความเรียบนะของแต่ละระดับนะครับอ่าเริ่มจาก ระดับศูนย์นะครับความเรียบก็จะค่อนข้างเรียบกว่านะครับดูสังเกตดูแผลนะครับนี่ทางด้านอ่าอันนี้เป็นจะเป็นด้านหน้านะครับอันนี้จะเป็นด้านหลังเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นด้านหลังนะแต่เป็นระดับที่หนึ่งนะครับ อ่าสังเกตดูดูรอยแผลนะครับ นี่ อันนี้ก็แผลด้านหลังนะครับของระดับที่สองนะครับ ดูนะ อันนี้นะครับ แผลก็จะประมาณนี้อันนี้ ความเรียบนะครับด้านที่ตัด อ่าอันนี้ส่วนเบอร์สามนะครับ ประมาณนี้เลย เนาะเบอร์ศูนย์นะครับจะตัดช้าหน่อยแต่จะได้ความเรียบที่ดีกว่านะครับเบอร์หนึ่งก็เริ่มมีแผลนะครับ อ่าแผลก็จะประมาณนี้ก็ตัดเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับเบอร์สองนะก็เร็วเลยนะครับเบอร์สามนี่คือเร็วสุดนะครับอ่าแต่แผลก็จะเยอะตามเนาะอ่าก็เลือกตามการใช้งานดูนะครับ อ่าและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นการ เลื่อยแบบซิกแซกนะครับที่เป็นจุดเด่นของเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับโดยที่จะตั้งเตะใบไว้นะครับที่ระดับศูนย์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นโหมด ออโต้นะครับ อ่าก็ เลื่อยออกมานะครับ ก็ยังคงคุณสมบัติของอ่าการเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์อยู่นะการ เลื่อยแบบซิกแซกแบบนี้นะครับก็ทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็แคบด้วยนะครับวงแคบด้วยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นการ เลื่อยไม้นะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้งานกับการ เลื่อยตกแต่งฝ้าได้ด้วยนะครับอันนี้สายช่างนะครับก็น่าจะนำไปใช้งานได้นะครับแค่เปลี่ยนใบเนาะเป็นใบที่เหมาะกับการเลื่อยฝ้าแค่นั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบนะครับตัดแบบตัดเอียง สี่สิบห้า องศานะครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับจะทดสอบโหมดเป่าฝุ่นกับไม่เป่าฝุ่นนะครับเริ่มจากไม่เป่าฝุ่นกันก่อนนะครับ อ่าในส่วนของโหมดนี้นะครับถ้าเราไม่เป่าฝุ่นจากตรงนี้นะครับเราสามารถนำเครื่องดูดฝุ่นนะครับมาต่อตรงท่อด้านนี้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแบบเป่าฝุ่นนะครับอ่าก็จะเป็น ลมที่มาจากมอเตอร์นะครับจะมาช่วยดันฝุ่นตรงนี้ออกนะครับบริเวณด้านนี้จะทำให้ เห็นเส้นนำตัดได้ง่ายขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับฝุ่นด้านหน้าตอนที่ตัดนะมันจะเป่าออกไปได้ ดีกว่าตอนที่ไม่เปิดนะครับก็ช่วยได้นะครับ อ่าก็มาสรุปกันนะครับกับการใช้งานนะครับ เลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายไร้แปรงถ่านนะครับจากทาง OSUKA นะในรุ่น OCJS แปดหกหก นะครับตัวนี้เป็นรุ่นตัวเปล่านะก็ในส่วนของมอเตอร์นะครับมอเตอร์เป็นมอเตอร์ บัสเลส นะครับก็แรงเหลือเฟือเลยนะมีระดับการใช้งานมาให้หกระดับนะครับแล้วก็อีกหนึ่งระดับนะครับก็เป็นตัวโหมด auto เนาะใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ถูกใจตัวนี้นะโหมด auto นะครับตัวโหมดเตะใบนะครับก็มีปรับมาให้ถึงสามระดับนะมีมาให้ครบใช้งานนะครับการ์ดบังใบนะมีไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ มีไกด์นำตัดนะครับท่อดูดฝุ่นนะนะครับมีโหมดดูดฝุ่นโหมดดูดฝุ่นโหมดเป่าฝุ่นนะครับแล้วก็การปรับองศาก็ทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ในช่วงแรกเนี่ยนะใครที่ไม่ค่อยคุ้นชินก็อาจจะติดขัดนิดนึงนะอันนี้ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังสามารถตัดโลหะได้ด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ทำทดสอบนะเพราะพอดีผมทำใบหายนะครับก็เหมาะนะครับสำหรับพ่อบ้านงาน ดี ไอ วาย นะครับมีไว้ติดประจำบ้านนะนะครับสำหรับงานซ่อมแซมต่อเติม ดี ไอ วาย นะครับงานทำตู้ลำโพงก็เหมาะเลยนะตัวนี้นะครับ รวมไปถึงช่างฝ้านะช่างฝ้าก็ใช้เจาะใช้อะไรได้ง่ายนะครับเพราะว่าด้วยดีไซน์ที่เป็น T-Model นะนะครับ T-Model คือตัดด้านบนก็ได้นะครับตัดด้านล่างก็ได้นะครับแบบนี้เนาะนะครับรวมไปถึงการเปลี่ยนใบนะครับเปลี่ยนใบก็ทำได้ง่ายเนาะเพราะว่าการเปลี่ยนใบในลักษณะของ Tool-Free นะครับคือไม่ต้องใช้เครื่องมือเนาะแค่ดันแล้วก็ ถอดเข้าถอดออกใบได้เลยนะครับแต่ทุกครั้งในการถอดเข้าถอดออกใบนะครับหรือว่าเปลี่ยนใบเนาะอย่าลืมถอดแบตเตอรี่ออกทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็มาทดสอบกันประมาณนี้นะครับให้ชมเนาะใครสนใจนะครับก็ ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้นะสำหรับราคาค่าตัวตัวนี้นะครับราคาเครื่องเปล่านะจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าช่วงโปรใครมีโปรมีโค้ดลดก็ลดไปได้อีกนะครับอ่าก็ราคาก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่โปรด้วยนะครับอ่าใครสนใจนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับลองเข้าไปดูได้เลยเนาะหรือกดดูที่ตะกร้าสินค้าใน YouTube ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะใส่ตะกร้าไว้ให้ด้วยเนาะ ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับผมทดสอบไม่ถูกต้องหรือให้ข้อมูลผิดพลาดอย่างไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถร่วมพูดคุยนะหรือว่าแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Husband Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ